สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้เช่นเคยนะคะ ที่ Channel M and N Ford นะคะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้จะพามาชมรีวิวนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak เป็นตัว สี่คูณสี่ ที่จอดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตัว สี่คูณสี่ นะคะ ราคาค่าตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Bi-Turbo นะคะ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ แรงม้าสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดของเขาสูงสุดจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ โปรดีๆฟรีชุดแต่งอีกเช่นเคยที่นัตตี้จัดให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาไปรับชมกันว่าคันนี้จัดแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง แต่ว่าคันนี้ลูกค้าขอเน้นว่าเป็นแต่งน้อยๆนะคะ ไม่ต้องแต่งเยอะแต่งแบบเบาๆ ยังคงคอนเซปต์ความเป็น Wildtrak เอาไว้อยู่นะคะ ไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากทางด้านหน้าเลยที่ลูกค้าเห็นนะคะ กระจังหน้า Ford ตัวใหญ่ๆตรงนี้เลยนะคะ สีดำเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ให้ทั้ง สาม จุดเลยนะคะ ตรงนี้ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกฟอนต์ Ford สีดำเพื่อให้เข้ากันกับสีเดียวกับตัวรถ แต่ขอให้เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อตัดกับตัวรถให้ดูดุยิ่งขึ้นเนาะ มาดูในส่วนของด้านบนของฝากระโปรง ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปฟิตนะคะ สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นตัวแรดนั่นเอง นัตตี้จัดทำสีให้กับลูกค้าเป็นสีดำเงานะคะ ก็คือสีเดียวกับตัวรถ ตัดกันกับสีดำด้านนะคะ ให้เป็นสองสีดูตัวรถดูมิติดูดุขึ้นเหมือนอย่างเช่นตัวกระจังหน้านั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ตัวครอบไฟ ตัวนี้จัดติดตั้งให้กับลูกค้าก็เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะตัดคำว่า Ranger สีแดงตรงนี้นิดนึงค่ะ ให้รถดูเด่นขึ้น อ่า ให้ดวงตาเขาดูเด่นขึ้น ในส่วนของ Wildtrak นะคะ ตัว สี่คูณสี่ เนี่ย ไฟของเขาจะเป็นไฟ Bi แอล อี ดี มาพร้อมกับ Daytime Running Light แล้วเขาก็จะมีเป็นระบบ Auto High Beam มาด้วยเลยนะคะ ในตัวกับตัวหลอดไฟของเขา เดี๋ยวไปต่อที่ด้านข้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นคิ้วล้อหมุดขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้หมุดที่แต่งให้จะเป็นหมุดหลอกนะคะ จะไม่ได้เจาะตัวถังรถของลูกค้าแต่อย่างใดเลย ถัดลงมาทางด้านล่างตัวนี้จะเป็นแม็กยางเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็กยางขอบ สิบแปด ตัวแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กสีดำนะคะ ดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ตัวยางของเขาจะเป็นของยี่ห้อ Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะกระจกมองข้างมาพร้อมไฟนะคะ เลี้ยวขนาดใหญ่เลย แล้วก็ทางด้านใต้กระจกมองข้างของเขาจะมีไฟส่องนะคะ สว่างทางเดินมาให้ด้วยค่ะ คิ้วกันสาดจัดติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ เป็นคิ้วกันสาดของศูนย์แท้เลยนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของฟิล์มนะคะ คันนี้จัดติดตั้งให้ลูกค้าเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ บานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่ลูกค้าเลือกมา ทางด้านบนนะคะ มากับตัวรถแล้วจะเป็นราวหลังคาเลยนะคะ ตัวนี้ตัวนี้จัดติดตั้งมาเพื่อให้ลูกค้าสามารถติดตั้งฐานแหลกเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดนะคะ ติดตั้งให้ เป็นสีดำด้านนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอย บางทีลูกค้าใส่แหวนค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องการรอยให้ด้วย มาดูในส่วนของตัวนี้ sport bar ตัวนี้มากับตัวรถเลยนะคะ sport bar จะเป็นสีดำเงาเลยค่ะ ตัวนี้สังเกตว่าพอรถสีดำนะคะ sport bar สีดำเงาเข้ากันนะคะ แบบลงตัวเลย แต่งให้เพิ่มนะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นตัดเป็นสีส้มนะคะ มาให้เพื่อให้ sport bar ดูโดดเด่นขึ้นนะคะ ถ้าดำทั้งชิ้นมันก็อาจจะดูกลืนกับตัวรถไปนะคะอ่าตัวนี้ครอบฝาถัง ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยเช่นกันค่ะ สี่คูณสี่นะคะ จะมีสัญลักษณ์ สี่คูณสี่ให้ด้วยนะคะ เป็นสติกเกอร์ แล้วก็มาดูในส่วนของไฟท้ายติดตั้งให้เป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นครอบ มือเปิดฝาท้ายแบบดาบนะคะ สีดำด้านเช่นกันช่วยในเรื่องของการกันรอยด้วยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายในรุ่น Wildtrak นะคะ อ่าเดี๋ยวนาตี้จะเปิดให้ดูตัวฝาท้ายของเขาจะเป็นระบบ ผ่อนแรงมาให้นะคะ ฝาท้ายจะเบามาก นี่ค่ะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยมือเดียวเลยนะคะ กระบะ liner ในรุ่นของ Wildtrak จะเป็นกระบะ liner เข้ารูปมาจากโรงงานแล้วนะคะ ตัวนี้สวยๆมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไฟช่องเสียบไฟทางด้านนู้นเลยค่ะ มาให้ด้วย กันชนนะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะให้ทั้ง สี่ จุดเลยนะคะ ในส่วนของโลโก้ตรงนี้เลยค่ะ จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นกล้องมองหลังให้ขณะที่ลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังค่ะ ตัว ตัวนี้จะไปขึ้นที่หน้าจอของตัวรถให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมทางด้านในในรุ่น Wildtrak กันบ้างค่ะว่าข้างในเขาหรูหราและก็สปอร์ตขนาดไหนค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปดูทางด้านในของตัว Wildtrak กันนะคะ เดี๋ยวนาตี้จะพามาดูในส่วนของกุญแจก่อน ในรุ่น Wildtrak นะคะ กุญแจของเขาจะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ หรือเป็นกุญแจ keyless นั่นเองนะคะ ใช้งานง่ายๆค่ะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ มีกุญแจพกติดตัวนะคะ ตอนนี้รถนะคะได้ทำการล็อกอยู่นะคะ ถ้าลูกค้าจะปลดล็อกรถนะคะ สมมุติกุญแจอยู่ในกระเป๋ากางเกง เพียงแค่คล้องมือลงไปค่ะอ่ารถทำการเปิดได้เลย นะคะ แล้วก็ถ้า เราจะล็อกรถง่ายๆนะคะ ลูกค้าสังเกตจะมีเป็นร่องอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ ใช้นิ้วโป้ง นี่ค่ะ ตอนนี้รถทำการล็อกแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านในกันนะคะ มาดูในส่วนของทางด้านในนะคะ ในรุ่น Wildtrak กัน ที่เห็นเลยนะคะ โดดเด่นเลยตรงนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัวเบาะเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มตัวนี้จะเป็นเบาะแท้จากโรงงานนะคะ เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเลย แต่งคลิปด้วยสีส้มนะคะ ให้รถภายในดูสปอร์ตและดูหรูหรามากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับนะคะ ตรงที่เท้าแขน ตรงกระปุกเกียร์นะคะ เบรกมือ พวงมาลัย และคอนโซลก็หุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีส้มมาให้เลยค่ะ ให้ภายในของเขาอย่างที่นัตตี้บอกเนาะว่าภายในของเขาจะดูหรูหราและดูสปอร์ตมากนะคะสำหรับรุ่นนี้ ต่อมานะคะ ตรงนี้พอเปิดประตูมาเราจะเห็นเลยนะคะ จะเป็น scuff plate นะคะ มากับตัวรถแล้วนะคะคำว่า Ranger มีไฟมาให้ด้วยเลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ จะสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง หก ทิศทางกันเลยทีเดียวค่ะ สามารถเดินหน้าถอยหลังนะคะ ปรับสูงต่ำได้เลย ตามสรีระผู้ขับขี่ แล้วก็ในส่วนของพนักพิงนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าออโต้นะคะ เพียงแค่ลูกค้าตั้งมาตรง ตัวออโต้ตัว เอ นี่เองนะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มปรับระดับสูงต่ำของไฟค่ะ ในกรณีที่สมมติบางทีลูกค้าอาจจะขนของหรือบรรทุกของหนักนะคะ หน้ารถอาจจะเชิด เราสามารถปรับระดับไฟได้ด้วยตัวเองที่ตรงนี้เลยค่ะ โยกขึ้นโยกลงได้เลยนะคะ ตัวนี้ สำหรับในรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวกุญแจรีโมทอัจฉริยะของเขานะคะ จะมาพร้อมกับปุ่ม Push Start ด้วยเลยนะคะ อ่าเพียงแค่กดปุ่ม Push Start ตรงนี้นะคะ กุญแจเราวางตำแหน่งที่เราถนัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของหน้าจอ ในรุ่น Wildtrak นะคะ หน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะคะ จะมาพร้อมกับระบบ Sync สาม ซึ่งเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอสามารถนะคะเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay นะคะ ในส่วนของหน้าจอจะมีระบบนำทางมาให้ด้วยเลยนะคะ ตัวนี้แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ที่เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะคะ ตัวไอคอนตัวหน้าจอเขาก็จะมาขึ้นอยู่ที่หน้าจอตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ที่ Ford ให้มานะคะ จะเป็นระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ก็คือในกรณีที่ลูกค้านะคะ ขับรถไปเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำแอร์แบ็กแตกนะคะ หรือว่าระบบการจ่ายน้ำมันถูกตัด ระบบตัวนี้ที่เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไว้อะค่ะ เขาจะโทรออกไปให้เราที่เบอร์หน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะคะ ก็คือเบอร์ หนึ่งหกหกเก้า นั่นเอง ในส่วนของแอร์นะคะ สามารถ ปรับระดับ ซ้ายขวาได้อัตโนมัตินะคะ ในรุ่น Wildtrak เราสามารถปรับที่หน้าจอได้เลยนะคะ หรือ เราจะปรับทางด้านล่างตรงนี้ก็ได้ค่ะ จะมีปุ่มปรับให้ด้วย อ่าหน้าจอใช้งานง่ายนะคะ ตัวนี้เครื่องเสียงวิทยุอะไรเงี้ยมีครบเลย ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หนักหน่วงตามความเร็วของตัวรถ มาพร้อมกับนะคะ Adaptive Cruise Control นะคะ หรือระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกระยะห่างได้เลย และนะคะจะมีระบบ Lane Keeping นะคะ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องเลน ตัวนี้ค่ะ เราสามารถเปิดปิดได้ตรงปุ่มนี้นะคะ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะก็มีมาให้ด้วยนะคะ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ หรือที่เราเรียกว่า Auto High Beam นั่นเองนะคะ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินบนท้องถนนก็มีมาให้ด้วยเลยนะคะสำหรับในรุ่น Wildtrak เนี่ย ภายในของเขาด้านในของเขาตัวนี้จะมีแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมดนะคะ หก ลูกด้วยกันเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะนัตตี้ได้พาชมนะคะ รอบๆคันของเจ้าคันนี้กันไปแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถยนต์ Ford อยู่นะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้นะแคมเปญดีๆ ฟรีชุดแต่งมีให้ลูกค้าเลือกอย่างมากมาย หรืออยากได้เป็นเน้นส่วนลดเน้นดอกเบี้ยถูกนะคะ แจ้งกับนัตตี้ได้เลยนะคะ ยังไงนัตตี้นะคะฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ Channel M N Ford ให้กับนัตตี้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งทางด้านนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะนัตตี้จะมีในรุ่นไหนนะคะ มารีวิวให้ชมการชุดแต่งที่แตกต่างหรือไม่เหมือนใครนะคะ มาให้ได้รับชมกันอย่างมากมายเลยนะคะ ก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นเพจ Facebook นะคะ M and N Ford นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวต้องไปเตรียมนะคะ เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยให้กับลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำการขับไปส่งมอบให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิว Ford Ranger Wildtrak นะคะ สีดำตัวสี่คูณสี่คันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ